แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมฟอกอีกแล้วตอนนี้เราก็กลับมาอีกครั้งนะครับผมหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับแล้วก็มาพูดคุยกันดีกว่านะครับก็ต้องขอเกริ่นไว้สักนิดนึงนะฮะว่าช่วงนี้เนี่ยผมยังอัพคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับ Godzilla อยู่นะครับก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ส่วนใหญ่นะบางคนที่เขามาดูคลิปผมเขาบอกว่า เขาดูแนวอนิเมะครับประมาณว่าเขาคอมเมนต์เกี่ยวกับอนิเมะมากกว่า <laughs> นะครับถึงแม้ว่าคอนเทนต์แนวสัตว์ประหลาดของผมมันจะ ก็ไม่ค่อยมีใครดูมากแต่ผมก็ทำไว้ก่อนนะฮะไม่ให้ช่องมันร้างมากเพราะฉะนั้นก็ อดทนกันนิดนึงนะฮะท่านผู้ชมฮะผมก็พยายามนะฮะที่จะทำให้คอนเทนต์ของผมมันดูดีขึ้นนะครับผม โอเค และหัวข้อในวันนี้ก็คือ what if นะครับท่านผู้ชมรู้จัก what if หรือไม่นะครับผมมันคือ เขาเรียกว่าอะไรเป็นศัพท์ภาษาอังกฤษไหมถ้าเป็นไทยก็ประมาณว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าจุดๆๆอะไรประมาณเนี้ยนะครับซึ่งคอนเทนต์ของผมในวันนี้ก็คือ what if ถ้าเราสัตว์ประหลาด เป็นมนุษย์หรือคนขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะครับผมก็ลองดีไซน์เอาไว้เดี๋ยวผมจะมากล่าวแล้วก็ดูแบบที่ผมทำไว้นะครับผมโอเคเราไปชมกันเลยดีกว่า โอเคครับผมแล้วก็มาดูกันในภาพแรกกันเลยนะครับผม What if นะฮะถ้า Godzilla กับ Mothra เป็นคนจริงๆขึ้นมาจะเป็นอย่างไรนะครับผมโอเคซึ่งผมก็ ดีไซน์ไว้นะครับแล้วก็ตกแต่งภาพเล็กน้อยจะดูฟุ้งฟิ้งไปนิดนึงนะครับ <laughs> นะครับผมโอเคเริ่มด้วยขออภัยครับเริ่มด้วย Godzilla นะครับผม Godzilla นะครับผมได้ศึกษาและปรับแต่งนะครับโดยได้แรงบันดาลใจมาจากชาวเกาะฮาวายนะครับที่มีพฤติกรรมการแสดงและมีการแต่งตัวเป็นเอกลักษณ์ในแบบของพวกเขา และก็ยังมีความเป็น Godzilla ไว้นะครับเช่น ลายสักครีบหลังตรงไหล่ซ้ายนะฮะทรงผมตั้งและยาวแหลมเหมือนครีบหลังนั่นเองนะครับผมและนี่ก็คือดีไซน์ของ Godzilla ในเวอร์ชั่นคนของผมนะฮะมันก็จะดูเหมือนชาวเกาะนิดนึงนะครับ เกาะแถวทะเลอะไรเงี้ยนะครับโอเค ต่อไปนะครับผีเสื้อมอทรานะครับ ผมก็ศึกษาและปรับแต่งนะครับโดยได้แรงบันดาลใจจากภาพชุดการแสดงของคนจีนนะฮะในมณฑลยูนนานจาก ภาพยนตร์นะครับ Godzilla King of the Monster ปี 2019 นะครับ ที่เพิ่งฉายไปนะครับ ผมเห็นว่ามอทราเนี่ยถูกค้นพบและรักษาไว้นะครับที่ป่าฝนยุนนาน Outpost ที่ 61 นะครับ โดยผสมการเป็นชุดเกราะที่ดีไซน์บางส่วนผมดีไซน์เป็น Godzilla ถุยขออภัยถูกแล้วนะครับ มันจะมีถุยติดไว้ในคลิปไม่ได้อยากขี้เกียจตัดโอเคยาวไปเลยนะครับ โดย ผมดีไซน์ให้มันเหมือนชุดเกราะด้วยนะครับ โดยเอาส่วนแบบของมอทราในภาค GMK นะฮะให้แสดงถึงความสวยงามและมีความเป็นผีเสื้อไว้นะครับ แล้วก็มีเข็มขัดนะครับผมให้เป็นสัญลักษณ์ของมอทรานะครับ แล้วผมก็วาด story เล็กๆนะไว้นะครับ ประมาณว่าจะถ่ายรูปคู่กันอะไรเงี้ยเอ้ย นะครับ เป็นคู่จิ้นสัตว์ประหลาดอีกแล้วนะครับผมนิ่งๆไว้นะน้องอะไรประมาณนี้จะเข้มไปไหนเนี่ย อะไรประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปที่ภาพต่อไปกันเลยครับ โดยเนื้อหานะครับมันก็อาจจะใกล้เคียงกันนะฮะทั้งภาพของที่แล้วแล้วก็ภาพเนี่ยผมจะพยายามลองคิดว่าถ้ามันเป็นเรื่องเรื่องหนึ่งขึ้นมามันจะเป็นยังไงนะฮะแต่ก็ไว้ลอง คุย story กันท้ายคลิปนะครับผมโอเคเรามาต่อกันที่กิโดรากับโรแดนกันเลยดีกว่านะครับ กิโดรานะครับก็ผมก็ลองวาดอันนี้ผมดีไซน์เอาเองนะฮะกิโดรากับโรแดนนะครับ โดยกิโดราเนี่ยผมจะใส่ปีกให้เหมือนโล่ป้องกันนะฮะพร้อมกับชุดเกราะ และแขนซ้ายที่มีการใส่โล่หนังให้มีความเหมือนจากผิวหนังของกิโดรานะฮะและการใส่หัวมังกรทางด้านไหล่ขวาด้วยนะครับ ก็จะเห็นว่ารูปทรงมันก็จะประมาณนี้นะครับผมต่อมานะฮะโรแดนนะฮะก็เช่นเดียวกันนะฮะเป็นชุดเกราะเหมือนกันนะฮะ แก้สลับตำแหน่งกันนั่นเองนะฮะโดยชุดเกราะของโรแดนเนี่ยจะเป็นหินทั้งตัวนะฮะและหัวของนก จะอยู่ด้านซ้ายส่วนปีกอยู่ด้านขวาและใส่หมวกที่มีเขาเหมือนกับโรแดนนั่นเองนะครับผมก็วาด story ไว้เหมือนกันนะฮะ หลังจากที่เซอร์เควินได้สูญเสียพี่ทั้งสองของเขา เขาก็ได้พบกับความจริงที่ว่า เซอร์เควินเนี่ยยังไม่ตายนะเป็นความจริงนิดนึงนะฮะ เซอร์เควินได้คุยกับลอร์ดโรแดนว่าไงลอร์ดโรแดนครับเซอร์เควินเอ้ยยะแหมผมคุยอะไรของผมครับเนี่ยนะครับผม ก็ประมาณว่าพี่ของเขาได้ถูกสังหารไปนั่นเองนะฮะในเรื่องมันก็จะคล้ายๆกับ Godzilla King of the Monster นะครับผมก็ spoil เรียบร้อยนะครับผมโอเคก็เข้าในเรื่องคนใครเป็นคนฆ่าพี่ทั้งสองของเขาต้องไปดูในภาพยนตร์เอาเองแล้วกันนะครับส่วนที่เรียกหัวของกิโดราหัวหนึ่งว่าเควินเพราะว่าเขาตั้งชื่อกันนะครับซึ่ง บุคลิกมันจะแปลกๆนะครับผม ต่อมานะครับภาพสุดท้ายแล้วนะฮะกับ God vs King นะฮะพระเจ้ากับราชาต่างกันอย่างไรนะครับผมโอเค ก็เป็นการต่อสู้กันอีกแล้วโดย ภาพสุดท้ายของเราที่จะได้เห็นนะฮะเป็นตัวอย่างจากตัวอย่างสั้นๆนะฮะเป็นแรงบันดาลใจให้ What if ของผมอีกภาพหนึ่งนะฮะเป็นการต่อสู้ระหว่าง Godzilla และกับคองนะครับโดยคองนะครับผมได้แรงบันดาลใจใช้คำว่าแรงบันดาลใจได้ปะจากตัวละครเกม ROV นะฮะ Arena of Valor นะฮะหรือ ถูกแล้วนะครับมันมีชื่อเก่าด้วยนะเกมเนี่ยถ้าใครรู้จักก็ถือว่าคุณก็อยู่เซิร์ฟ ตั้งแต่สมัยเกมเพิ่งเปิดเลยนะฮะตัวละครนี้ก็คือแรดนะฮะ skin Zulu Warrior นะฮะที่เป็นชนเผ่าแสดงถึงศิลปะการแต่งตัวและการต่อสู้โดยมีลักษณะของคองคือการกระโดดโจมตีเหมือนในตัวอย่างเลยนะฮะและมีการป้องกันหรือการต่อสู้โดยมีอุปกรณ์ด้วยนะครับ ใช้ก็คือสนับเข่าที่ทำจากกระโหลกของเจ้าสกอลคอลเลอร์นะฮะมาสนับสนุนในการต่อสู้นะครับ โอเคก็เหมือนว่าชนเผ่าตีกันอะไรเงี้ยนะฮะอันนี้ผมก็ แต่งเล่นๆนะครับผมซึ่งก็ไป ดูกันได้นะครับซึ่ง Godzilla vs Kong ก็อาจจะใกล้เข้าฉายแล้วนะฮะหรือเปล่าน่าจะอีกไม่กี่เดือนนะฮะก็รอดูกันนะครับในอนาคต โอเคนะครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ What If นะฮะถ้าตัวละคร จากสัตว์ประหลาดหรือเรื่องราวเนี่ยนะครับในชุดของ Godzilla นะฮะถ้าตัวละครสัตว์ประหลาดเหล่านี้เป็นคนขึ้นมาจะเป็นอย่างไรและเนื้อเรื่องผมก็วาด story เล็กๆไว้นะครับ ที่ผมวาด พวกตัวละครมีทั้งชาวเกาะและพวกอัศวินผมก็ไม่ได้ ผมก็ reference มาจากเหตุการณ์จริงนะครับเรื่อง การที่ชาวเกาะถูกลุกรานอะไรเงี้ยนะครับจากในสมัยอดีตนะฮะผมก็ตีความไปว่าพวกที่มารุกรานก็คือกิโดรานั่นเองอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ คลิปวิดีโอนี้นะฮะถ้าท่านชื่นชอบก็สามารถกดไลค์กด Subscribe กันได้นะครับผม และคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามนะฮะช่วงนี้ผมก็พยายามลงคลิปนะฮะคือคอนเทนต์มันมีแหละครับแต่ว่าผมแค่มีปัญหาในการทำวิดีโอเท่านั้นเองนะครับบางอย่างมันก็นะโอเคแล้วไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ
ตัวเองไม่ให้รักเธอจะทำยังไงใจมันไม่ฟังหัวใจฉันยังเกเรทุกครั้ง จึงดันไปรักเธอ